ขออนุญาตพี่ชาได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหม
โอ้โห เล่าไม่ออก <laughs> ไปอ่านได้ไหม
ในคืนนั้นน่ะที่หนูได้อ่านน่ะ ในคืนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ได้อยากให้เก้ออกจากบ้าน ไม่ได้อยากให้เขาไปเที่ยว ใช่ไหม
เล่าไม่ถูก ต้องไปอ่าน ว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ไม่มีใคร
เล่าไม่ออกจริงๆค่ะ
เข้าใจ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมพี่ชาก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลย เหตุการณ์แม้มันจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตามแต่มันยังแจ่มชัดอยู่ใน
ว่าจะไม่ร้องไห้แล้วนะเนี่ยน้องแม่
เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันอยู่ในใจพี่มาตลอด นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พายุพัดเข้าใส่ชีวิตของมาช่าน้องที่เป็นทุกอย่างในชีวิตเราแล้วเขาจากเราไปพี่ผู้หญิงที่ชื่อมาช่าตอน16 17พี่ผ่านมันมายังไงอ่ะ
คือช่วงนั้นนะคะทุกคนคิดว่าชาเนี่ย เพี้ยนไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าชา พูดจากับใครไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ มันเป็นช่วงที่ เรียกว่ายังไม่รู้จักการตายอะเราก็เลยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับน้องเราแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ ก็ยังเฮฮากันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องผ่านไปอะค่ะ
พี่ชาได้เล่าเรื่องน้องไว้ในหนังสืออย่างเรียบร้อยแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองไปอ่านดู ชีวิตของมาช่าไม่เคยง่ายค่ะเข้ามาในวงการบันเทิงเจอเรื่องราวมากมาย มีความรัก ยังไม่ง่ายเลย
ไม่เคยง่ายสักอย่าง
ไม่ง่ายชีวิตทดสอบมาช่าตลอดค่ะมีความรักรักกับร็อกเกอร์ซูเปอร์สตาร์ ชีวิตนี่มัน เปิดเผยก็เปิดเผยไม่ได้
ใช่เป็นช่วงจังหวะแบบไม่ใช่จังหวะดาราแบบช่วงนี้
พีคกันทั้งคู่บอกใครไม่ได้
ใช่ค่ะ
จนวันหนึ่งดวงชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วค่ะว่า กายต้องมาเกิดเป็นลูกพี่ละ
ค่ะ
โอ้สมัยก่อนเนาะ
ใช่
ยิ่งรู้แบบห้ามรู้เลยอะ
แล้วก็ จากการตัดสินใจตอนนั้นของชากับพี่หนุ่ยด้วยนะคะก็รู้สึกว่า ไม่อยากเสียสุขภาพจิตค่ะแม่ ไปหาคุณป้าดีกว่า
พี่ช้าก็เลยอุ้มท้องน้องกายไปที่อิตาลี
ค่ะ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นตลอด
ค่ะ
อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็มีคุณป้าอีกคนนึงแล้วในวันคลอดลูกอ่ะพี่
อยู่ดีๆตอนแรกฉันก็มั่นใจว่าคุณป้าเนี่ยจะเข้าไปในห้องคลอดด้วยกันอะไรเงี้ยเสร็จหมอไม่ให้เข้า พอหมอไม่ให้เข้าเอาแล้วไง
เราเข้าคนเดียวอ่ะ
ภาษาอิตาเลียน
แล้วเราจะสื่อสารกับหมอยังไง
สื่อสารยังไงล่ะเนี่ย
พี่จึงเข้าห้องคลอดกับทุกคนที่เป็นชาวอิตาเลียน
ใช่ใช่แล้วก่อนเข้าวินาทีที่ก่อนจะเข้าอ่ะช่วงกำลังจะเข้าอยู่ดีอะไรมันก็พึดขึ้นมาในสมองไงว่าแบบ เฮ้ย ต้องบอกให้ป้าสอนคำนี้ให้ได้เร็วๆเร็วๆ
สอนคำว่า
Posso vedere คือกำลังจะบอกว่าขอดูลูกหน่อยพูดว่ายังไงป้าขอดูลูกหน่อยพูดว่ายังไงป้าเร็วๆอยู่นี้ป้าก็บอกชักก็พูดตามอย่างนี้ใช่ไหมพูดตามอย่างนี้ใช่ไหมป้า
อ๋อเขาดูลูกหน่อย พูดว่าอะไรนะพี่พูดเลยนะ
Posso vedere Posso vedere คือฉันขอดูหน่อย
อ๋อ
ค่ะคือตอนนั้นก็เราก็จะรู้สึกว่าแบบ ต้องจำให้ได้ต้องจำคำนี้ให้ได้แล้วตอนช่วงนั้นก็อยู่ในความทรมานเจ็บปวดกันเราโอ้ คืออะไรเหตุการณ์มันอีลุงตุงนางมาก
แต่เราต้องท่องประโยคอิตาเลียนนี้ให้ได้
ประโยคนี้สำคัญมากเพราะไม่งั้นคือกลัวเดี๋ยวแบบพอหมดแรงแล้วเราจะไม่ได้เห็นใช่แล้วเราจะไม่รู้เรื่องแล้วเราอยู่ต่างประเทศไงเราไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ
สลบไป กายคือของขวัญจากพระเจ้าที่มันวิเศษที่สุดในชีวิตพี่เลยไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วฉันก็รู้สึกว่า ตอนที่มีกายเนี่ยเหมือนรับรู้ได้เลยนะคะว่าแบบ เป็นเวลาของเขาเป็น เข้ามาของเขาละ
มันถึงเวลาของเขาหนังสือเล่มนี้ได้เขียนถึงลูกไว้ด้วยแล้วลูกก็ได้พูดถึงแม่ไว้ อย่างดีและซาบซึ้งทีเดียว ชีวิตของพี่ชายังมีอีกหลายบทหลายตอนถ้าจะมานั่งเล่ากันหมดคงไม่ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้กันแล้วล่ะค่ะ
สนุกสนุกก็มีนะคะฮาแบบ
อยากให้คุณได้อ่านเพราะมันมีเรื่องเพื่อน
มีน้องเพื่อน
พี่หนูแหม่มบ้างพี่แอมสวรักษ์บ้างผู้จัดการบ้างชีวิตรักก็เขียนไว้เช่นเดียวกันหนังสือเล่มนี้พี่หนุ่ยได้อ่านยังคะพี่ชา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ชาได้เขียนไว้ หลายต่อหลายอย่างคือขอบคุณคนนั้นขอบคุณคนนี้คนใกล้ตัวคนรักของพี่ชาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
จนสุดท้ายพี่บอกว่า พี่ขอบคุณนะมาช่า ถ้าพี่อยากจะพูดขอบคุณผู้หญิงที่ชื่อมาช่าได้ พี่อยากจะบอกขอบคุณเขาเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ขอบคุณที่มาชาแบบทำอะไรมาไม่รู้นะ ถึงแม้จะเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้หรือว่าอะไรก็ตาม ก็ผ่านมาได้อดทนกับมันมาได้แล้วก็ ลึกๆแล้วชาก็เชื่อว่าคนเราไม่มีใครมีดีมีเลวไปทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นชาก็เลยคิดว่าก็ขอบคุณที่ชาตินี้เกิดมาเป็นมาชาแล้วก็ได้ทำประโยชน์หลายๆอย่างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชาเลยคิดว่าชาก็อยากจะให้คนที่อาจจะรู้จักชาแค่เบื้องหน้าในการเป็นนักร้องนักแสดงหรืออะไรก็ตามแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเบื้องหลังของชีวิตในการทำงานหรือในการเติบโตขึ้นมาของมาช่าวัฒนาพานิชเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยต้องขอบคุณมาช่าด้วย
และสุดท้ายค่ะที่พี่ชาถามแม่ว่าแม่อ่านแล้วแม่รู้สึกยังไง ดิฉันอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่า เมื่ออ่านจบแล้วค่ะ ดิฉันต้องนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองสักพัก แล้วก็ทบทวนว่าโอ้โห ผู้หญิงคนหนึ่ง เจอมรสุมลูกแล้วลูกเล่าโอ้โหแล้วจะเจอเรื่องนี้ต่ออีกเหรอแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้แม้กระทั่งพายุจะแรงขนาดไหนคลื่นจะถาโถมขนาดไหนเราจะติดตามการเดินทางของมาช่า วัฒนาพานิชต่อไป ถ้าเธอไม่ใช่ตัวจริงถ้าเธอไม่ใช่คนเก่งหรือเข้มแข็ง เธอยังไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะขอบคุณที่มาถ่ายทอดเรื่องราว
ขอบคุณค่ะ
ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรับรู้ในชีวิตพี่มาก่อน ดิฉันอยากให้ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วคุณจะได้รู้ว่า เมื่อคุณอ่อนแอเมื่อวันหนึ่งคุณต้องสูญเสียและถ้าคุณอยากจะลุกขึ้นยืนได้ ลองอ่านชีวิตของมาช่าดูค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ชามาช่าวัฒนาพานิชค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าดิฉันมีผู้หญิงคนหนึ่งสร้างบ้านดินอยู่กลางกรุงเทพมหานครสักครู่เดียวค่ะ